ใตัวี้มีใสยอรหันตสัมมาสัมพุโตภควาพุทธังภควาตังภิวาเทมิสวาคาโตภควาตาธมโมธัมมังนะมัชามิ ผู้ใหญ่อ้อนโทษแต่เป็นนักการพูดว่า Excuse me ้มาโทษนักฆ่านะแต่ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ตั้งใจเดิใในไปอุ้ย <c oughs> I'm sorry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  không <laughs> có <laughs> <laughs> เรพว่าะไยนะคะ Excuse me ประเด็น Excuse me Excuse me e x u s e me มาส้น o น your f e จ้งจังจีง Ti Ti Ho ะดัางแควแควปิดรอกแควแควก็ปิ they like play my mouth Yeah. นี mountain, ้แสดงเพลงอะไรกันครับบ้านเฮาสาวโรงงานบ้านเฮาสาวโรงงานนะแสดงตอนนี <t T ้เป็นยังไงครับจะแสดงแล้วตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นมากเรเป็นยังไงพร้อมย่าพร้อมค่ะ